เข้าสู่ช่วงเงินงอกเงยนะครับมาวางแผนการลงทุนต่อสำหรับเดือนหน้านะครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างมาพูดคุยกันกับคุณธีรวุฒิ กานิพากุลจาก ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับวันนี้ก็วันสุดท้ายของเดือนเมษาแล้วนะครับสำหรับตลาดหุ้นนะฮะสัปดาห์หน้ามาเดือนพฤษภาเลยพฤษภานี่จะเป็นยังไงฮะมีธีมการลงทุนยังไงบ้างครับ
ครับ ผมคิดว่าเดือนพฤษภาเนี่ยจะเป็นเดือนที่คนพยายามจะหาหุ้นที่มี value ต่ำซ่อนอยู่ คือตอนนี้หุ้นที่ได้รับผลกระทบน้อยเนี่ยพวกค้าปลีกพวกอะไรพวกนี้ขึ้นมาหมดแล้ว หุ้นที่รับผลกระทบเยอะอย่างโรงแรมท่องเที่ยวก็มีการฟื้นตัวแล้ว แต่ทีเนี้ยนักลงทุนก็จะต้องเริ่มไปควานหาเรื่องของหุ้นที่ยังมีมูลค่าซ่อนเร้นหรือหุ้นเป็นหุ้น value ต่างๆ ที่อาจจะยังได้รับผลทางอ้อมและตลาดมองไม่เห็นและอาจจะมีการฟื้นตัว เพราะว่าต้องยอมรับว่า ทั่วทั้งโลกเนี่ยก็ตลาดหุ้นฟื้นตัวหมดแล้วนะครับ เรื่องของการ ผ่อนคลายเรื่องของโควิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเริ่มกลายเป็น bottom up หรือ strategy เลยที่เราเรียกก็คือพยายามไป search หา value ของหุ้นที่ยังหลงเหลือที่นักลงทุนอาจจะไม่ได้มองข้ามไปหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางที่มูลค่าหุ้นต่ำกว่าความเป็นจริงนะกลุ่มนี้เราคิดว่าจะเริ่มถูกค้นหาในการซื้อในธีมเดือนพฤษภานะครับ
ครับมีกลุ่มไหนตรงไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
ครับผมเรามองพวกกลุ่ม auto นะคือ auto เนี่ยจริงๆจะบอกว่าเป็นผู้ไม่ได้รับผลกระทบโดยตรง แต่โดนโดนอ้อมจากการที่กำลังซื้อมันหดความช็อกตัวของเรื่องของโควิดนะความไม่มั่นใจของรายได้ แต่เชื่อว่าท้ายสุดกลุ่มนี้ยังคงอยู่ต่อไปนะครับ ตัวที่เราคิดว่ามองเด่นๆก็อาจจะเป็นสแตนเล่นะครับ ไอ เอส แอล SET สามตัวเนี้ย Price per book เนี่ยอยู่ประมาณแค่จุดห้าจุดหกนะครับ แล้วก็ dividend เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าการยอดขายรถที่ต่ำตัวลงในช่วงนี้มันเป็นแค่ชั่วคราว ช่วงที่เหลือพอปลายปีแล้วยอดยอดขายรถน่าจะฟื้นตัวกลับมายอดผลิตรถก็กลับมา เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เป็นผู้นำในแต่ละ segment ที่ตัวเองอยู่อยู่แล้วนะครับ ก็มองว่าน่าสนใจสำหรับกลุ่ม auto ในการที่จะลงทุนในช่วงเดือนพฤษภานะครับ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับคุณธีรวุฒิ กานิพากุลนะครับจาก ซี จี เอส ซี เอ็ม บี ประเทศไทยครับประเมินว่าเดือนหน้าเนี่ยนะฮะหุ้นหลายตัวที่เริ่มขึ้นมาราคาอาจจะเริ่มสูงขึ้นมาแล้วนะครับต้องไปหาหุ้นที่ยังมีมูลค่าต่ำกว่าราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงเนี่ยนะก็มีหุ้นในกลุ่มยานยนต์ที่เข้ามาแนะนำกันอาจจะฟื้นตัวในช่วงของเดือนหน้าก็ได้นะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับที่มาฝากกันในรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะครับวันนี้ผมจุลติขันติพโลและทีมงานลาไปก่อนนะครับวันหยุดเรื่องของวันแรงงานตลาดหุ้นไทยหยุดวันที่สี่หยุดนะครับเปิดมาอีกครั้งคือช่วงวันที่ห้าเลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ